ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ได้ไหมเนี่ยนี่หน้ากาก จะโดนไหม ได้ยินเสียงไหมมีหน้ากาก จะรอเดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อน หันหน้าไปทางนี้ดีกว่า โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะ สวัสดีปีใหม่มาอินเทรนด์กะเค้าหน่อย มาตรวจก่อนขึ้นเครื่องอะหลูอะหลู โอเค ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ฝนก็ตก จะรอดไม่รอด โอ้ยบรรยากาศ เดี๋ยวจะหาว่าไม่อินเทรนด์นะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วก็มา ใครเข้ามาไม่ทันก็ตามนั้นนะจ๊ะ มาทันก็ทัน ไม่ทันก็ไม่ทันนะคะ โอเค นี่ สวัสดีค่ะ นี่ลุงป้านาอาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะจ๊ะ จะมาแหย่จมูก พรุ่งนี้อีก2 วันจะขึ้นเครื่องกลับประเทศนอร์เวย์ไปทำงานแล้วนะ ทันไหมไม่ทัน ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ตื่นเต้นตื่นเต้น ดูได้ดูไม่ได้ ฝนก็ตก เฮ้ย ฮัลโหลไม่มีของเข้ามา จะตรวจอยู่คนเดียวแล้วนะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ โอ้ย มาสิมาสิ มาสิเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้สักคำจ้ะ ไม่ได้ นี่สามี รอคิววนไปจ้ารอคิววนไป เราตรวจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาตรวจมาแหย่จมูกก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ต้องมีตอนขามาไม่มีแต่ตอนขากลับด้วยความที่ตอนนี้ก็ เป็นกันเยอะอีกแล้วก็เลยต้องมาตรวจ สายการบิน ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้นะจ๊ะ ไปแล้วใครมาทันไม่ทันสวัสดีปีใหม่นะคะ ไม่ได้เห็นเพื่อน ไม่ได้เห็น ไม่ได้มีไลฟ์ไม่มีคลิปมานานมากแล้วนะ ขอโทษด้วย ทุกคน คิวเต็มหมดเลยอะ สามีดีใจมากได้คิวตรวจวันนี้ เป็นคิวสุดท้ายของวันนี้ด้วยวันเสาร์เขาทำงานครึ่งวันนี่ ขับรถมา1 ชั่วโมงเพื่อที่จะมาแหย่จมูกนะคะ เพื่อที่จะมาตรวจจมูก เขาจะให้ถ่ายไหม เขาจะให้ถ่ายไหมตอนที่แหย่ อยากได้ถ่ายตอนที่แหย่นะ คนจะได้ยินปะเนาะอ้าวตลก ไม่ได้เปิดเสียง ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเราปิดจมูกเขาจะว่าเราไหมอ่ะ แล้วเมื่อกี้ได้ยินกันไหมคะ ไม่ได้เปิดเสียง ขอโทษนะคะ อันนี้มาตรวจร่างกายก่อนจะขึ้นเครื่องนะ อันนี้เป็นคือ laboratory ที่ฝรั่งเศส ขับรถมา1 ชั่วโมง เพื่อที่มาตรวจ เขาบอกว่าประมาณแหย่เข้าไปไม่ถึง3 วินาทีก็เสร็จแล้วนะ แต่ถ้าไม่มีใบนี้ เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ พี่ดิ อยากถ่ายแต่ว่าน่าจะถ่ายไม่ได้ น่ากลัว ดู นี่ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ใกล้จะได้คิวแล้ว ป๊าคะ Can Papa hold this one for me aนิดหน่อย ขอบคุณครับ หู หูติดหูติดผม ครับ